หันหน้าไปทางพระมหาธรรมกายเจดีย์
ภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านประธานสงฆ์จุดประทีปโคมเอกพร้อมทั้งได้น้อมถวายพวงมาลัยบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
เรียนเชิญสาธุชน
จากนั้นหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำบูชาพระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ต่อจากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย โดยการนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยกายที่สบายและใจที่สบาย พร้อมกับการผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ให้ใจหยุดนิ่งเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วครับหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตปลูกต้นทรัพย์บานชื่น จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้พร้อมใจกันปลูกต้นทรัพย์บานชื่นด้วยความปลื้มปีติใจ ในวันนั้นนะครับทุกท่านก็ได้ล้อมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกันปลูกต้นทรัพย์บานชื่นสำหรับบูชาพระรัตนตรัยและใช้ในสำหรับโครงการธรรมยาตราบนเส้นทางพระผู้ปราบมารซึ่งจะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2567 หรือปีหน้า ซึ่งภาพความงดงามในการสร้างบารมีวันนั้นนะครับทุกท่านก็ตั้งใจประกอบปุญญกริยาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยกายที่สบายและทำใจที่สบาย ทำตามหลักวิชานะครับที่ท่านได้ให้ อมตะวาจานั่นก็คือหยุดเป็นตัวสำเร็จนั่นเองครับเดี๋ยวในวันนี้เรามาติดตามรับฟังบทสัมภาษณ์ของผู้มีบุญที่ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญในวันนั้นกันครับ
วันนี้นะคะวันที่ 10 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำนะคะ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ วันนี้ท่านจะครบ 139 ปีนะคะ และก็วันนี้เป็นวันปฐมฤกษ์ในการปลูกต้นทรัพย์บานชื่น ขณะที่ปลูกทรัพย์บานชื่นนะคะ เราอย่าคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การปลูกต้นไม้ธรรมดานะคะ เราคิดว่าต้นไม้เนี้ยที่เราปลูกเนี่ยจะนำไปเพื่อที่จะเก็บดอกนะคะ โปรยทุกขั้นตอนเราจะมีความปลื้มใจอะค่ะว่าอันเนี้ยเราทำตั้งใจทำเพื่อที่จะนำดอกไม้อันเนี้ยนะคะ ไปปลิดต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะ ในโครงการธรรมยาตราเพื่อบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารและเพื่อ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
คือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แล้วก็วันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วยค่ะ ก็คือมาร่วมงานที่วัดทุกปีเลย แล้วก็แบบนึกถึงหลวงปู่ตลอด นึกถึงเส้นทางพระผู้ปราบมารจึงเห็นความสำคัญค่ะ ในการที่จะเอาทรัพย์บานชื่นนี้ไปต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะ เส้นทางพระผู้ปราบมารของหลวงปู่สดจันทสโลค่ะ ในการปลูกทรัพย์บานชื่นในวันนี้นะคะ ก็ปลื้มปิติใจมากค่ะ ก็คือนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นหลักค่ะ แล้วก็น้อมเอาต้นทรัพย์บานชื่นนี้นะคะ ถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมกันปลูกต้นทรัพย์บานชื่นค่ะ เพราะปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วเนาะ เราจัดกันมา 12 ปีแล้ว แล้วป๊อปก็ได้ร่วมงานค่ะ ตั้งแต่ปีแรกเลยจนถึงปีที่ 12 แล้วก็แบบปลื้มกับทุกงานบุญที่เราได้ต้อนรับเส้นทางพระผู้ปราบมารค่ะ